ครับนี่คือการโชว์กระโดดจิ้งจกกระสถานน้ำ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผมโอ้โห ฮะ อ๋อ ตั้งแต่โดดลงมาแล้วโอ้โห โอ้โหน่ากลัวครับโอ้โหดูครับไม่ใช่ตรงสูงครับเนี่ย ดูครับโอ้โหสามชั้นครับโอ้โห พี่ทำได้ไงครับเนี่ย
เดี๋ยวไทเกอร์
อ๋อ
เดี๋ยวโชว์ทิ้งไง
อ๋อมีการโชว์ตีลังกาอีกรอบ แหม โอ้โห น่ากลัวครับ ดูตาเพียวดีๆครับ โชว์กระโดด โอ้โห น่ากลัวครับน่ากลัวครับ
พอกระแป๊บ
จะยาวอีกเหรอ ยาวอีกบ่ หาว่าจะฟอกสเปซ
เจฟหาดี
ดูดิ เจผาดีครับโอ้โห โอ้โห น้ำกระจายครับน้ำกระจายพอน้อยอย่างนั้น
เอาฟอกสเปซของแอดดี้กูริโล
นี่ของเอ็ดดี้โกเรโล ข่าวต่อไปครับ จิ้งจก อ๋อแซวครับโอ้ยเอาแค่นี้ก็
เฮ้ย